ตอนที่12รักษาเนิบสา ขอบใจนะรุ่นน้องโจคิดไม่ถึงเลยว่านายจะรู้จักซันด้วย ทีมซินหยวนเป็นท็อป3ของมหาลัยใครก็ต้องรู้จักอยู่แล้วครับ ยิ่งได้ยินแบบนี้ซันก็ยิ่งอายแฮะ รุ่นน้องโจถึงทักษะแสงของนายจะมีผลปราบปรามปีศาจร้ายโดยธรรมชาติแต่ว่าพวกมันก็อันตรายเกินไปซันว่านายรวมกลุ่มกับพวกเรากลับฐานพร้อมกันเถอะนะ เวลา1 เดือนสำรวจขอบเขตรอบนอกหมดแล้วยังไม่ได้เบาะแสของดอกบัวเยือกแข็งเลยอีก3 วันก็จะถึงงานแข่งนักศึกษาใหม่แข่งจบค่อยมาหาต่อดีกว่า ครับ เสียงกึ่งก้องแห่งโลหะวิญญาณของความว่องไวความอึกทึกแห่งเงาลวงตาแมงมุมยักษ์กลไก GX เปล่งแสงเจิดจ้า ประกอบร่างโอ้โคตรเจ๋ง ไม่มีเวลามาอธิบายแล้วรีบขึ้นมาแต่มีเวลามาไล่มนเป็นแม่มดน้อยโดเรมี่เหรอ รุ่นพี่สูเทือกเขาลมข้างนี้มีปีศาจอาศัยอยู่แล้วเหรอคะ ทีมเราเพิ่งจะเข้ามาสำรวจรอบนอกของเทือกเขาได้2 เดือนกว่าฉันก็เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะงั้นถ้าไม่ใช่ว่าพวกมันมาจากพื้นที่ส่วนลึกของเทือกเขาแถวนี้ก็ต้องมีเกิดรอยแยกมิติแล้วพวกมันก็ออกมาจากในนั้น ซ้ายเราต้องรีบกลับฐานไปรายงานให้กองทัพรู้กองทัพมีหอคอยเวทคอยสอดส่องพื้นที่ทั้งหมดอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เทือกเขาลมข้างนั้นมีสัตว์ประหลาดอยู่มากมายเพื่อไม่ให้พวกมันนั้นออกนอกเขตกั้นบุกรุกเข้าเมืองจึงมีการจัดตั้งฐานและก็กองทัพไว้ที่หน้าทางเขาและก็มีกำลังคุ้มกันหอคอยเวทของฐานเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของสัตว์ประหลาดในเทือกเขาตลอดเวลา ไอ้มีน่ะมันมีอยู่หรอกแต่ว่าปีศาจลายพวกนั้นระดับต่ำเกินไป ต่ำเกินไปปีศาจเงินระดับ20กว่าดูยังไงก็ไม่ต่ำเลยนะ ที่หอคอยเฝ้าสอดส่องนั้นเป็นหลักก็คือการเคลื่อนไหวของสัตว์ประหลาดขั้นสูงอย่างระดับอีปิกระดับตำนานในพื้นที่ส่วนลึกๆถ้าความเข้มข้นของกลิ่นอายที่มาจากต่างมิตินั้นต่ำกว่ามาตรฐานที่หอคอยตั้งไว้บางทีอาจจะตรวจจับไม่ได้อ๋ออย่างนี้นี่เอง แต่ว่ารอยแยกต่างมิติทำไมมันถึงได้ส่งปีศาจร้ายระดับต่ำๆออกมาล่ะ ถ้าโดนทหารประจำการจับได้เมื่อไรพวกมันก็จะถูกกำจัดทันที ทั้งที่รอยแยกที่รองรับปีศาจร้ายระดับ 30 ให้เดินผ่านไปได้ ก็รองรับปีศาจร้ายระดับ 50 ขึ้นไปได้เหมือนกัน การกระทำของต่างมิติไม่ใช่แค่ส่งพวกตัวเองมาตายฟรีแต่ว่ายังเป็นการเปิดเผยตำแหน่งรอยแยกอีกด้วย ช่างเถอะนี่นะไม่ใช่เรื่องที่พวกเราจะมานั่งพิจารณาให้ปวดหัว แค่ส่งข่าวกลับไปก็พอแล้ว กลิ่นอายนี้ ปีศาจร้ายมีคนโดนปีศาจร้ายล้อมโจมตี พวกรุ่นพี่ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไป โจยี พวกเราไม่รู้นะว่าตรงนั้นมีปีศาจอยู่มากน้อยเท่าไหร่ บุกไปดื้อๆมันอันตรายนะ โจยี กลิ่นอายแบบนี้ฉันไม่มีทางลืมได้ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่นะ ปีศาจเงินตั้ง20กว่าตัวแน่ เด็กคนนั้นคงจะทนอยู่ได้ไม่นานจะไปช่วยไหม อยู่เฉยๆเถอะนะ เราเองก็กำลังลำบากอยู่เหมือนกันนะ จากศักยภาพของเธอในการฆ่าปีศาจเท่าที่เห็น ถ้ารอดออกไปได้อนาคตคงจะสดใสน่าดู น่าเสียดายก็นั่นนะสิ พวกมันคงจับได้แล้วว่าสภาวะของสันนั้นมีเวลาจำกัด ถึงทำแค่ล้อมเอาไว้ไม่โจมตีเข้ามา รอให้สันหมดแรงไปเอง ปีศาจพวกนี้จับกลุ่มกลุ่มละ10ตัวกระจายกันไป ต่อให้ฆ่าไอ้ตรงที่อยู่ข้างหน้าได้8ตัว แต่ว่าตัวที่รออยู่รอบๆก็เสียบมาเสริมกำลังได้ทันที ไม่มีโอกาสให้ตั้งหลักหรือว่าหนีเลยด้วยซ้ำถ้าฝ่าวงล้อมออกไปไม่ได้ก่อนพลังสคิวบัสจะหมดละก็ อัศนีโปรยปลาย โจอี เจียงซูหลานหลีกไป ตอนที่13สภาวะค้างล่างไฟลุก ออกไปโจอีไอปีศาจตัวนี้อยู่ในสภาวะข้างแล้ว พลังของมันเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าโจอี้ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน ถ้าเราระเบิดพลังตัวเองมีอัตรา 90% เลยที่จะฆ่าได้ แบบนั้นต้องปกป้องโจอี้ได้แน่ โจอี้ การลงทันแห่งแสง มิน่าคนถึงเลือกเปลี่ยนเป็นอาชีพนักเวทกันหมด ฆ่าสัตว์ประหลาดได้จากระยะไกล มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมอย่างนี้นี่เอง ทั้งหมด 180 ตัว ใส่ทักษะโจมตีหมู่น่าจะจัดการหมด แต่ว่าตอนนี้พวกมันอยู่กระจัดกระจายกันเกินไป เป็นเพราะเสียงดังมาก พวกปีศาจที่รอบๆก็เลยมารวมตัวกันหมด เจียงซูหลานไปล่อปีศาจที่อยู่ทางด้านซ้ายมา อย่าสู้เพิ่นนะ โจอี รักษาเนิบสา พรแห่งรุ่งอรุณ พรแห่งอาวุธ เมตตาแห่งพระเจ้า บาฟทีมของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ระดับ 16 อาชีพนักดาบ สถานะร่างสคิวบัส พลัง 114 บวก 29 ความว่องไว 122 บวก 31 ร่างกาย 103 บวก 26 ปัญญา 156 บวก 39 เพิ่มมา 25% ที่เพิ่มมามันไป สุดยอดเลย คุณสมบัติทุกด้านเพิ่มขึ้นมา 25% ก็เท่ากับว่าพลังของฉันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เท่าที่รู้ไม่เคยมีระดับ 16 ไม่สิ ต่อให้เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระดับ 25 ก็ยังทำไม่ได้แบบเขาด้วยซ้ำ ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องพวกนี้ ต้องทำตามที่เขาบอกก่อน หวดแส้เงามืด รวบรวมพลังเวทไว้ที่มือ ขึ้นรูปเป็นแส้สะบัดเฆี่ยนศัตรูสร้างความเสียหายอย่างหนัก แฝงผลลัพธ์ความเสียหายจากเงามืด อาชีพสายแสงดึงดูดปีศาจร้ายได้เก่งที่สุดจริงๆ พวกปีศาจที่อยู่ในที่ราบส่วนใหญ่มารวมตัวกันหมดแล้ว ตอนนี้แหละ เจียงซูหลาน พิทักษ์แสงศักดิ์สิทธิ์ B บวกสร้างขอบเขตรัศมีแสงต้านทานความเสียหายทางกายภาพทั้งหมดในทีม ในขอบเขตที่กำหนด ผลลัพธ์จะคงอยู่ระยะเวลาหนึ่ง รอในนั้นนะ กางเขนแสงศักดิ์สิทธิ์ กางเขนแสงศักดิ์สิทธิ์ อัศวินแสงศักดิ์สิทธิ์มารวมตัวเป็นรูปกางเขนด้านหลัง ทำให้ศัตรูในขอบเขตที่กำหนดถูกแผดเผาจากเปลวเพลิงธาตุแสงทุกวินาที ระดับเลเวล 7 ขอบเขต 200 เมตร ภายใต้แสงสว่างอันเจิดจรัสและศักดิ์สิทธิ์ ความมืดมิดทั้งหลายจะถูกทำลาย แสงสว่างรวมตัว อัญเชิญ ลมกระโชก พายุเทพศักดิ์สิทธิ์บีโลบ อัญเชิญพายุที่ควบแน่นด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ในตำแหน่งที่กำหนดสร้างความเสียหายจากเวทมนต์ธาตุแสงให้กับศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในขอบเขต เดี๋ยวสายฟ้า เดี๋ยวพายุ เขาเป็นใครกันแน่นะ ใช่คนหรือเปล่าเนี่ย นายว่าพวกเราควรที่จะเข้าไปทักทายแนะนำตัวอะไรแบบนี้ไหม ทีมของเรานอกจากซันที่เป็นระดับ 26 แล้ว คนอื่นนั้นระดับ 24 ทั้งหมด อย่าว่าแต่1ต่อ10เลย ขนาด6ต่อ10ก็ยังไม่ไหว พลังของเขาน่ากลัวเกินไป แถมยังดูเด็กอยู่ด้วย ไป ไปดิ ต้องผูกมิตรไว้ รุ่นน้องโจ พวกเรามาช่วยแล้ว ขอแสดงความยินดีเลื่อนเป็นระดับ 17 ได้รับคุณสมบัติอิสระ 15 แต้ม ทักษะ 15 แต้ม ขอแสดงความยินดีเลื่อนเป็นระดับ 18 ได้รับคุณสมบัติอิสระ 15 แต้ม ทักษะ 15 แต้ม ปีศาจร้าย 180 ตัว 60,000 ค่าประสบการณ์ ซื่อโจอี้ ระดับ 18 พลัง 160 ร่างกาย 171 ความว่องไว 162 ปัญญา 172 เสียดายค่าประสบการณ์ที่ได้รับ มีระบบจำกัดไว้อยู่ ไม่อย่างนั้นจะได้มากกว่านี้อีก